สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะ ทำการ พับ ใบตองเป็นกระทง สำหรับใส่ห่อหมกนะครับ มาดูกันเลย อย่างแรกเราก็ ตัดใบตองให้เป็นรูปทรงกลมๆอย่างนี้นะครับ เอาขนาดประมาณสัก หนึ่งฝ่ามือ อย่างนี้ครับ ใบตองสองอัน นำด้าน ด้านหลังมาประกบกันนะครับ แบบนี้ แบบนี้ แล้วทำการพับพับแบบนี้ แบบนี้ ครับนี้ แล้วก็แม็กไว้ แล้วกลับมาทำตรงข้าม นี้ เหมือนกัน นี่ได้รูปทรงแบบนี้ เป็นสี่มุมนะครับ มีสามมุมแล้ว นี่มุมที่สี่ เราจะได้ประมาณนี้ ขนาดกำลังพอดีนะครับ ลองไปทำดูนะครับ บ๊ายบาย